แตงโม อืมแตงโม แตงโม วัตเวียน ไข่เอก ชมพู องุ่นเกรบ เค้ก อืม ข้าวโพดคอน มะระ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ภาษาอังกฤษด้วยเหรอสตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่ กับ มะระ ครบแล้ว ต่อไปแม่บ้าง